สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะสำหรับภาพตลาดนะคะ เราจะเห็นว่าทิศทางยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ ตามแนวโน้มจากกราฟ 60 นาทีเนี่ย ถ้าดูจากเครื่องมือ Modify Stochastic ยังไม่สามารถกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะ แม้ว่าดัชนีเนี่ยจะพยายามทรงตัวนะคะ แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายก็เบาบางนะคะ โดยรวมแล้วดูไม่น่าจะมีแรงผลักดันทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ คาดว่าจะทรงตัวในกรอบระหว่าง 1433 ถึง 1453 จุดก่อนนะคะ โดยที่เรายังให้น้ำหนักอิงทางลบตามแนวโน้มหลักนะคะ ก็คือถ้าหลุด 1433 ลงมาเนี่ย ให้ถอยลงมาตั้งหลักใหม่ที่ 1420 จุด แล้วก็รอดูสัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว Delta นะคะ Delta เนี่ยราคาไหลลงมาที่ EMA 200 วัน แล้วก็แท่งเทียนเนี่ยเริ่มยกตัวขึ้นพร้อมกับสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic นะคะ เกิดขึ้นในเขต Oversold ด้วยนะคะ ดูแล้วก็น่าจะมี Upside อีกพอสมควร รับของ Delta จะอยู่ที่ 80.75 นะคะ ต้าน 83.75 ถึง 85 และ Cut Loss ที่ 79.75 ถัดมาเป็นตัว CEN นะคะ CEN ตัวนี้นี่ ทรงตัวได้บน EMA 200 ก่อนที่จะยกตัวขึ้นด้วย volume ที่เพิ่มเข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะ แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นเริ่มฟื้นตัว คาดว่าจะทดสอบแนวต้านเดิมที่ 4.14 และ 4.30 ได้ตามลำดับนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 3.90 บาท แล้วก็ Cut Loss ที่ 3.80 บาทค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น AAV นะคะ AAV เนี่ยหลังเบรกแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยแถวๆ 4.70 บาทขึ้นมาได้ราคาก็ดูชะงักไปเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าแรงซื้อยังหนาแน่น แล้วก็เครื่องมือเนี่ยยังอิงค่าทางบวกนะคะ ถ้าไม่หลุดแนวรับในช่วง 4.74 บาทถึง 4.70 บาทเนี่ยก็น่าจะลุ้นต่อนะคะ โดยที่มีแนวต้านแรกเนี่ยอยู่ที่ 4.90 บาท เป็นช่วงนะคะ เป็นแนวต้านช่วงประมาณ 4.90 บาทถึง 5 บาทนะคะ ผ่านได้นี่ก็ตาม trend line นะคะ ประมาณ 5.20 บาทนะคะ แล้วก็จุด cut loss จะอยู่ที่ 4.66 บาทค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ